เฮ้ย ดินก็หมดหินหมด แน่ นิสัยดินไม่หยุดไม่หย่อน ไป เข้ามา ปีกมันหักหมดแล้ว ไปไปเข้าไป ไป ไป ไปทางมึงอะนะ เท้าเตะเข้าเองเหรอไปไป เท้าเตะเข้า
เมื่อไหร่
เช้าเนี่ย
เมื่อไหร่
เนี่ย
เอา
หลุด
แน่นอนแล้ววะ
มากมันก็เลยก็เข้ามา ไปเข้าไปกรงนู้น ไป เออ ไม่รูปวะเนี่ย กินให้มันหักขนแตกด้วย ไป เออ กินไม่รูเบลอเทอเลยนะ ไปเลย
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
เออ
เจอเจอกันตอนเช้าๆอีกแล้วนะครับลุงรัฐทำอะไรเนาะเนี่ยเช้ามาเนี่ย กวนแต่นกแต่ <laughs>
เปลี่ยนกรงหน่อย
เปลี่ยนกรงโอ้
อยู่ตรงนี้ นี่เปลี่ยนกรงให้แล้ว นะขนดิ้นจนขนหลุดหมด จอมดิ้น
อืม
มีจอมดิ้นอีกแล้ว จอม
สองกุกเรียกใส่กุก
ใช่ นกที่ดิ้น
นกขี้ดินนกแดง
ดิ้นจน
นกแดงพี่น้อง สองกุกเรียกใส่กุก
นกที่ดิ้น ดิ้นสุดยอด เก็บไปใหม่เลยข้าว ใช่น้ำ ดิ้นไปดิมันสู้คนได้ที่ไหนล่ะ มันสู้ได้เหรอมันดิ้นขนาดไหน สู้ก็ไม่ได้หรอกมันดิ้นขนาดไหนก็
<laughs> เออ
ใส่ข้าวให้ใหม่เลย
เอาอาหารรวม
รวมไปเลย
อาหารรวมไปเลย
เดี๋ยวก็ใส่หลายอันเลย ดิ้นนี้เผื่อไปให้แดกอีกนะครับ
<laughs> เออ
กินมากไม่ไม่ให้กินอีกต่างหาก
อืม
มันจะได้เวลาให้นิดเดียว
ให้นิดเดียวให้อดอดอยากอยาก
เออผมอยากพอเวลา ให้อาหารปุ๊บมันจะรู้เลยครับเราให้มันไงเออมันจะได้เนี่ย
เออ จะได้กินนะลุงเนาะ
ให้กินไงโอ้เขามาให้อาหารนี่หว่าแต่ทีหลังไม่ไม่ดิ้นแล้ว ดิ้นไม่ให้กูกินเลย
<laughs> นู่นกินเต็มที่ กินอิ่มอิ่ม
ดิ้นไม่ให้กินแล้วมันดิ้นมาก
กินอิ่มอิ่มไปเลย นะครับ เอาเจ้าขุนศึกมาด้วยนะครับ พี่น้องครับผม เจ้าขุนศึก
คุณถึงไม่ไม่ออกปาก
นกเปลี่ยนเปลี่ยนกรงใหม่
ปลายปีกกินหมดแล้ว
อืม
วิ่งจัด
ดำปื๊ดเลยตอนนี้
อ่าดำเลย
<laughs>
มันดำไปเลยเนี่ยอ่าเนี่ย ไม่มองเห็นใครมึงอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่มองเห็นใคร ยาวเยอะเลยเนาะ
เจอนักประดิษฐ์อีกแล้วครับผม ประดิษฐ์อะไรอีกเนาะในเช้านี้
นี่ใส่กับนี่เลย เดี๋ยวลองอันนั้นก่อน
นักประดิษฐ์ อืม อะไร คอนกงนะพี่น้อง ประดิษฐ์คอนกง คอนเครือพันธุ์
คนเขาพัน
อืม สาวพันธุ์ นักประดิษฐ์
ตัดอีกจักหน่อย
อืม
ตัดอีกจักหน่อยยาวโพด ไหนว่าตะปูเมื่อกี้นี้
มันยาวไปใช่ไหมลุง
ว่าแต่อันนี้พอดี ตัดทางนู้นตัดทางนี้ดีกว่า ทางนี้นั่นดีกว่า
อืม
เขาพัน หมดแล้ว เอากาวหยดไว้เขาจะเอาไว้เนาะ เอาทางนี้ไว้ดีกว่ามั่งตัดทางนี้ทิ้ง ไปปกไหลบ่
บักไหล
ไม่เล่นเลย แล้วก็ขนบานเลยเต็มกรง เขาจะหยุดเล่นแล้ววันนี้ไม่เล่นไม่ได้ยินสักคำเลยวันนี้ไอ้หอม หอมไม่ได้ยินสักคำวันนี้ แต่ก็กู้แหละ ขี้เกียจเล่นแล้วขี้เกียจเล่นไม่อยากจะเล่น ธรรมดามันดุกว่านี้หอม มันดุมันดุ
มันดุนี่แหละลุง
มันดุอย่างเงี้ยนกมันดุ
แต่วงในมันใช้ได้อยู่นะลุง
อืมนกมันดุ
ที่ผมเอามาก็คือผมอยากให้มัน
นกมันดุ
ผมอยากให้มันในนั่นน่ะอยากให้มันเชื่องเชื่องสักหน่อยอยากให้มันไม่ลนนะ ความหมายของผมอ่ะ
นี่ต้องหิ้วทุกวันเลยนกนี้มันไม่ใช่เชื่อง
นะลุงเนาะ
หิ้วทุกวัน
อืม
เหมือนเหมือนของลุงห้อย ของที่มาจากจันทร์จันแน่ไม่มีดินสักตัวแล้ว
ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงทุกวันนะ
อยู่บ้านมันก็กดเขานี่แหละลุงบางตัวเขาก็ไม่สนใจแล้วเขารู้จักนิสัยไง
เอาไอ้ไหลไปแฝนนู่นมันเล่นกันทั้งวันอ่ะมันเล่นในนี้พอได้ยินยังไงไหลขันปุ๊บมันจะขึ้นกันเลย
ตัวไหน
ทั้งหมดอ่ะ
อืม
ดูเอาไอ้ไหลไว้นู่นเลย
นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม
พอไอ้ไหลขึ้นปุ๊บ
พี่น้องครับเจ้าขุนศึกผม
มันได้ยินเสียงนกมันคิดว่านกข้างนอกกันแหละ
ถือว่า
ก็เล่นกันหมด
เอาออกมาฝึกด้วยเอาออกมาเล่นด้วย นะครับ เอาออกมา จากพื้นที่เดิมเพื่อที่จะฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม มันเป็นนก
มันเราขึ้นลงขึ้นลงย้ายที่ทุกวันไงมันมันมันไม่นั่นมันนิ่งหมดของพวกอาจารย์แน่
เป็นนกใจร้อนหน่อย
นกใจร้อนนก
หางหักหมด
นกใจร้อนมันไม่นิ่ง
ครับ นกใจร้อน วงนอกยังไม่เท่าไหร่วะลุงผมดูนี่แหละโดยความใจร้อนของมันนี่แหละ คือวงนอกอ่ะ
จะได้วงใน นกไม่ได้วงในนก
อืม เออถ้ามันใจร้อนขันหาขันอะไรอย่างดีนะ อย่างแจ๋วเลยแต่วงในไม่ไม่นั่นครับผมวงในอย่างอย่างดุเลยล่ะ เอา นะครับพี่น้องครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผม วันนี้หมดไปอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ หลังเลิกงานก็มาเอานก
เดี๋ยวก็ไม่ถูก
ฝากลุงรัฐไว้นะครับเอามาห้อยไว้ที่ตลาด นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า ช่อง Jassada Sangdee ครับผม คลิปนี้ไล่มาตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับ กับลุงขอลาไปก่อนครับเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ